ภายหลังจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรครบทุกภาคของประเทศแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเริ่มเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี สมเด็จพระบรมราชินีนาถได้โดยเสด็จอย่างใกล้ชิดทั้งในฐานะพระราชินีแห่งประเทศไทยและผู้แทนของกุลสตรีไทยทั้งประเทศ ครั้งนั้น ทรงเตรียมพระองค์โดยทรงศึกษาและคิดค้นชุดไทยแบบต่างๆขึ้นใหม่ โดยทรงนำผ้าไหมไทยมาตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์เพื่อทรงใช้ในหลากหลายโอกาส ซึ่งรู้จักกันทั่วไปว่า ชุดไทยพระราชนิยม
ทั้งสองพระองค์ก็ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างสมบูรณ์และด้วยความสำเร็จหาที่เปรียบไม่ได้ ท่านก็ทรงปฏิบัติได้ดีกว่า นักการทูตอาชีพซะอีกทำให้เขามองเห็นว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เจริญแล้ว สามารถที่จะคบค้ากันในฐานะที่เท่าเทียมกันได้
ด้วยพระสิริโฉม ฉลองพระองค์อันงดงาม และพระราชจริยวัตรอันนุ่มนวล ทรงเป็นที่ประทับใจของประชาชนในต่างแดนอย่างไม่รู้ลืม